สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ผมปลูกไม้ประดับและผมเอาไว้ที่ประตู ผมไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะไปรดน้ำเขา วันนี้ผมก็เลยหาวิธีการที่จะรดน้ำเขาให้เขารดโดยอัตโนมัติ มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ผมปลูกไม้ประดับเอาไว้แล้วก็ห้อยไว้ที่ประตูแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะหาวิธีการเพื่อที่จะรดเขาโดยอัตโนมัติ ผมมีขวดน้ำผมตัดสติกเกอร์ออก ผมตัดข้างขวดเพื่อที่จะเอาน้ำใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเจาะรูเพื่อที่จะผูกเชือกผ้าครับ ผมเจาะ2รูเพื่อที่จะให้เชือกผ้าเนี่ยเป็นระบบน้ำหยดครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้เชือกฟางเนี่ยมามัดเอาไว้เพื่อที่จะไปแขวนไว้ที่ประตู เพราะว่าต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ยผมเอาห้อยไว้ที่ประตูครับ นี่เลยครับผมมัดหัวมัดท้ายแบบนี้ หลังจากนั้นผมก็ใส่เชือกผ้าเข้าไปครับ สอดเข้าไปตรงรูที่ผมเจาะเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาเชือกฟางนะครับ มามัดที่ขวดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะห้อยครับ ผมมัดแบบทั้งสองข้างเลย แบบนี้เลยครับ นี่ไง ห้อยได้แบบนี้ เอาละคราวนี้ผมก็จะใส่น้ำครับ นี่นะครับผมใส่น้ำในขวดเต็มขวดแบบนี้เลยเนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็จะเอาไปห้อยไว้ที่ข้างประตูข้างบนของไม้ประดับที่ผมห้อยไว้ที่ประตูนะครับ วิธีแบบนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะง่ายครับ ผมสอดเข้าไปแล้วก็ห้อยเอาไว้ที่ตะปูเดียวกันกับต้นไม้นี่เลยครับ จัดให้เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะให้เชือกผ้าเนี่ยมันเป็นหยดน้ำที่หยดลงไปที่กระถางเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับว่าน้ำมันจะหยดยังไง เนี่ยนะครับเป็นระบบน้ำหยดครับ น้ำจะค่อยๆหยดลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดแบบนี้เลยครับ ผมไม่ต้องเสียเวลาที่จะมารดน้ำอีกแล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะรดน้ำที่ตรงนี้นะครับ ผมรดน้ำที่หน้าบ้านที่ข้างบ้าน แล้วก็รดน้ำในสวนหลายๆที่ครับ ผมลืมทุกครั้งครับที่จะมารดน้ำที่ตรงนี้ ผมก็เลยทำแบบนี้ เนี่ยนะครับเป็นประตูที่อยู่ข้างบ้านผมเองครับ ผมทำเป็นไม้ประดับแบบนี้สวยงามเลยครับ อากาศร้อนแบบนี้ต้นไม้ก็ต้องการความชุ่มฉ่ำวิธีการนี้เป็นวิธีการง่ายๆที่ผมคิดได้ในตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ